สี่ประโยคพลิกชีวิต โดยเฉพาะประโยคสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับ ประโยคที่หนึ่ง ไม่ว่าคุณจะมีถังน้ำมากเท่าไหร่ ก็สู้การมีก๊อกน้ำไม่ได้ นั่นหมายความว่า Channel หรือช่องทางมีความสำคัญมาก ประโยคที่สอง ไม่ว่าเสือจะดุร้ายมากแค่ไหน ก็สู้ฝูงหมาป่าไม่ได้ นั่นหมายความว่าทีมเวิร์กมีความสำคัญมาก ประโยคที่สาม ไม่ว่าผู้ชายจะแข็งแกร่ง มีความสามารถแค่ไหน ถ้าไม่มีผู้หญิง ก็ไม่สามารถมีลูกได้ นั่นหมายความว่าความร่วมมือสำคัญมาก ประโยคที่สี่ รถเบนซ์รุ่นใหม่ วิ่งบนทางที่เป็นดินโคลน ก็วิ่งสู้รถโตโยต้ารุ่นเก่าไม่ได้ นั่นหมายความว่าแพลตฟอร์มมีความสำคัญมาก คุณเห็นด้วยกันกับผมไหมครับ ผม Alibàba กดติดตามผม เราก้าวหน้าไปด้วยกันครับ